สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราในวันนี้จะมาพูดถึงอาหารไทยค่ะ ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมล้ำค่าของไทย อาหารไทยของเราโดดเด่นทั้งในเรื่องของรสชาติแล้วก็สรรพคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของสรรพคุณเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ แต่ว่าอาหารไทยเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ เพราะฉะนั้นโครงการ Thai Taste Therapy จึงอยากจะผลักดันในเรื่องนี้ ซึ่งคล้องจองกับนโยบายวัฒนธรรมของทางรัฐบาลด้วย นั่นก็คือ ห้า เอฟ นั่นก็คือ F Food นั่นเองค่ะ และในวันนี้ในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราจะมานำเสนอเมนูอาหาร นั่นก็คือสปาเกตตี้อัญชันต้มข่าไก่ทอดตะไคร้ได้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ได้ทั้งความอร่อยและที่สำคัญตรงกับความเป็น Thai Taste Therapy อาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลก ช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณชิษณุพงษ์เกตนวลหรือว่าเชฟไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอเชฟไปทีไรแน่นอนว่าจะต้องมีความอร่อยมีความคิดสร้างสรรค์อย่างแน่นอนแต่ว่าคอนเซปต์เดิมค่ะเชฟไปแนะนำตัวแบบนี้ไม่ได้
ครับ ก็สวัสดีครับไปคุ้มกับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวีชาแนลแต่วันนี้เราก็มาอยู่กับอ่าน้องบีมแล้วก็ โครงการ
Thai Taste Therapy อาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ
อ่า ครับ
ยกครัวบ้านสวนทวีมาไว้ในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราแบบนี้วันนี้เชฟไปมาสอนทำเมนูสปาเกตตี้อัญชัน
ใช่
ต้มข่าไก่ทอดตะไคร้ด้วยโอ้โห
อ่า ชื่อยาวนะฮะ
ชื่อยาวมากค่ะ
อ่า
อธิบายเมนูนี้หน่อยได้ไหมคะ
ก็คือต้องบอกว่าเมนูเนี้ยจะมีความเป็นไทยนะครับสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มสปาเกตตี้ซึ่งเป็นวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามานิดหน่อยเพื่อปรับให้เข้ากับยุคกับสมัยด้วยนะครับ
อืม อ่า
ก็จะเป็นสไตล์ฟิวชั่นนิดหน่อยก็คือหลักๆแล้วเนี่ยคือเราจะทำน้ำต้มข่าขึ้นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็นำเส้นสปาเกตตี้นะครับไปต้มกับอัญชันซึ่งต้องบอกว่าอัญชันก็เป็นเหมือนสมุนไพรอย่างหนึ่งของบ้านเราซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอ่าอาจจะหาไม่ค่อยได้ในต่างประเทศ
พูดถึงอัญชันเนี่ยอัญชันมีอยู่ในแทบจะทุกเมนูแต่ว่าเราจะเห็นในเมนูขนมหวาน
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนมากก็จะเอาอัญชันไปไว้ในขนมหวานแต่เนี่ยเราเอามาใส่ในอาหารคาว
ใช่ อ่าก็คือจะเป็นทำให้มันแตกต่างแล้วก็แปลกนิดนึงนะครับมันก็จะทำให้สีสันของอาหารเนี่ยดูน่าสนใจเพิ่มขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็อยากจะแบบว่าอาจจะทำให้ฝรั่งสมมติฝรั่งมาเที่ยวบ้านเรานะครับเขาอยากกินเมนูต้มข่าด้วยแต่เราก็ใส่ความเป็นสปาเกตตี้ลงไปนิดนึงทำให้เขาแบบเข้าถึงวัฒนธรรมบ้านเราได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยอย่างนี้ดีไหมฮะ
ค่ะ อืมดีมากเลยค่ะอันนี้ตรงกับคอนเซปต์รายการของเรามากศิลป์สร้างทางอาชีพเราพยายามจะให้ทุกคนเนี่ยได้ใส่ไอเดียได้ต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของเรามันมีคำที่พูดว่าธรรมดาโลกไม่จำแต่ถ้าสร้างสรรค์สร้างอาชีพได้แน่นอน
เนาะอืม ครับ อือฮึ ใช่ครับ
จริงไหมคะเพราะว่าเรามีเมนูอาหารไทยเยอะมากเลยมันกลายเป็นว่าน้องๆทั่วไปคนรุ่นใหม่ก็จะรู้สึกว่าเนี่ยเป็นอาหารที่มันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อแต่ที่จริงไม่ใช่
อ่า ใช่ ใช่
เราสามารถสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆขึ้นมาได้ทีนี้มาดูกันที่ความคิดสร้างสรรค์กันบ้างเชฟไปมีกระบวนการคิดยังไงคะถึงได้สร้างสรรค์เมนูเอ่อเมนูนี้ขึ้นมาได้
ใช่ ก็หลักๆเลยปกติแล้วเนี่ยเรากินต้มข่ากันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยอยากเอ่อให้เหมือนแบบฝรั่งเขาเข้ามาบ้านเราหลักอยากให้เขาซึมซับตรงนี้ด้วยเราก็เลย
ค่ะ
ผมก็เลยใส่ความเป็นสปาเกตตี้ลงไปนิดหน่อยแต่ว่าความเป็นสปาเกตตี้อย่างเดียวก็อาจจะยังไม่พอ
อือฮึ
ก็คือผมก็เลยนำตัวเส้นสปาเกตตี้นะครับไปต้มในน้ำอัญชันซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีอยู่ตามบ้านเราเนี่ยเห็นได้บ่อยๆอยู่แล้วแล้วก็เด็ดมาจานรั้วแล้วก็มาใส่
มาเพิ่มสีสันให้น่าทาน่มากยิ่งขึ้น
ใช ใช่ครับ
อันนี้พอต้มกับน้ำอัญชันแล้วก็จะได้เป็นสีม่วงแบบนี้ใช่ไหม่คะนี่
ใช อ่า
แล้วที่พิมเคยเห็นว่าเขาแบบ ม่วงจัดๆเลยอะค่ะ
อืม
แบบม่วงอันนั้นคือเขาใช้เทคนิคอะไรอะคะ
ก็คืออาจจะบีบน้ำมะนาวลงไปครับสีมันก็จะเปลี่ยน
อ๋อเหมือนที่เราเคยเรียนวิทยาศาสตร์สมัยตอนมต้น
อ่า ใช่ครับจริงๆเราก็ทำแบบนั้นก็ได้เหมือนกันครับนะ
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะแล้วที่บิมสงสัยสปาเกตตี้บิมเข้าใจอยากจะเอาใจชาวต่างชาติว่าอ่ะคุณสามารถเข้ามาทานอาหารไทยง่ายๆนะคะทำไมถึงเลือกเป็นเมนูต้มข่าไก่ล่ะคะ
ก็ด้วยความส่วนตัวก็คือชอบกินอยู่แล้วด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนที่บ้านตาเป็นสวนมะพร้าวเราก็จะมาทำเมนูนี้ค่อนข้างบ่อยเรื่องกะทิเมนูเกี่ยวกับกะทิแล้วจริงๆมันก็เป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
เราจะกินแบบเวลาแบบว่าที่รู้สึกแบบว่าเริ่มไม่สบายหรือว่ามีอะไรเงี้ยเพราะว่าข่ามันช่วยแบบว่าในเรื่องของ สุขภาพของเราด้วยทำให้แบบบำรุงร่างกายอะไรเงี้ย
อ๋อเข้าเรื่องนี้คือดีมาก
อืมเราก็จะเลือกเป็นต้มข่า
เข้าเรื่องนี้คือดีมากเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าต้มข่าไก่จะเป็นเมนูที่อ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงเขามีสรรพคุณทางยาอยู
ใช่่
เพราะว่าเขาใส่ข่าซึ่งแน่นอนว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายใช่ไหมคะนั่นก็คือเรื่องอะไรบ้างคะเชฟ
ครับ ใช่ อ่าข่าข่าเนี่ยจริงๆมีหลายอย่างหลักๆก็คืออาจจะช่วยในเรื่องของอ่าหวัดด้วยแก้หวัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
ลำไส้หรือว่าท้องต่างๆก็คือช่วยให้เจริญอาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
อืมมาต่อกันที่ความคิดสร้างสรรค์กลับมาที่ความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าบิมสงสัยมากต้มข่าไก่อย่างเดียวไม่พอ ต้องเป็นข่าไก่ทอดเออเป็นไก่ทอดตะไคร้ด้วย
อ่าอันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัว <laughs> ว่า คือชอบกินไก่ทอดด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยจับ
<laughs>
จับจากเป็นการใส่ไก่ต้มลงไปในน้ำต้มข่า
ค่ะ
เอามาหมักกับกะทิแล้วก็นำไปทอดโดยการเสียบตะไคร้ลงไปด้วย
โอ้โห
เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม
โอ้โห อยากทำแล้วค่ะ อยากจะรู้แล้วว่าอ๋อทำออกมาแล้วมันจะน่าทานขนาดไหน แต่ว่าต้องทำยากแน่เลยใช่ไหมคะ
คือตามคอนเซปต์ครับมาวันนี้คือทุกอย่างต้องง่ายทุกคนสามารถทำตามได้ที่บ้าน
โดยเฉพาะบีมต้องทำได้ค่ะ
ใช่คือสังเกตได้จากอุปกรณ์ต่างๆของเราคือน้อยมากเนี่ยเหมือนเราเตรียมอาหารอยู่ที่บ้านเลยเราก็เตรียมแค่นี้คือจริงๆอันนี้ถือว่าน้อยมากครับน้อยมากใช่
ค่ะ นี่นี่คือนี่คือน้อยแล้วเหรอคะ อ๋อโอเคทีนี้ก่อนที่จะเริ่มทำบีมอยากจะให้เชฟไปแนะนำวัตถุดิบให้คุณผู้ชมได้ลองฟังกันหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับก็อันแรกนะครับที่เป็นตัวสมุนไพรก็จะมีตะไคร้นะครับ
ตะไคร้อ่าตัวนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเขามีสรรพคุณทางยาเยอะมาก
อ่า ใช่
ในเรื่องของช่วยในการท้องอืดท้องเฟ้อ
ครับ อ่า
ขับลมตัวนี้ก็ช่วยได้
อ่า
มีกลิ่นที่หอมมากด้วยค่ะ
ใช่ครับ
นี่คือสมุนไพรไทยแท้ๆเลย
อ่า ใช่ครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นหอมนะครับวันนี้จะใช้เป็นหอมแดงหรือว่าหอมแขกแบบนี้ก็ได้
ค่ะ อ๋อใช้เป็นหอมแดงหรือหอมแขกก็ได้เขาแตกต่างยังไงกันยังไงอะคะหอมแดงกับหอมแขก
อ่า คือหอมหอมหอมแขกหอมแขกเนี่ยจะได้เรื่องของกลิ่นที่จางกว่าแต่จะได้เนื้อแบบหมายถึงว่า
เยอะกว่า
ถ้าเราใส่ลงไปใน ในอาหารนะมันจะมีความหวานที่มากกว่าเพราะว่าลูกเขาใหญ่แต่ว่าแต่ว่าหอมแดงไทยเนี่ยจะให้ในเรื่องของกลิ่นที่มากกว่า
ค่ะ อ
เพราะว่าเหมือนลูกเล็กืเขาจะเข้มข้นกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม โอเค
แต่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งทั้งคู่แล้วก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความช้อบ
แล้ว ได ค่ะใช่เลยค่ะมาต่อตะไคร้หอมแดงต่อด้วยอะไรคะ
แล้วก็ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดอันนี้ก็เลือกที่มะกรูดที่สดๆมันจะได้กลิ่นหอม
และเทคนิคการแกะมะกรูดก็อย่างที่เคยบอกไปก็คือแกะก้านออกมา
อ่า ใช่ก็สามารถไปตามดูได้ที่คลิปที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ครับอ่าถัดมาก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญคือข่านะครับ
เยี่ยมเลยค่ะอ่ะต่อกันเลย ค่ะ
ข่าเนี่ยจริงๆเราควรจะเลือกเป็นข่าที่อ่อนแต่ว่าวันนี้พอดีมันไม่อาจจะไม่ใช่หน้ามัน
อือฮึ
อืมผมก็เลยได้ข่าที่แบบไม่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 ถึงกับเขาเรียกกลางๆไม่แก่ไม่อ่อนมาก
ทีนี้ข่าอ่อนข่าแก่มันมีวิธีการดูยังไงอะคะเชฟ
ข่าข่าอ่อนนะครับคือสังเกตง่ายๆเลยเนี่ยผิวมันจะแบบเนี่ยให้ดูมันจะเป็นประมาณเนี้ยเนี่ย
อ๋อจะเรียบเนียน
อันเนี้ย อ่าแล้วก็นุ่มๆถ้ากดแล้วมันจะนุ่มแบบมันก็แข็งนะแต่ว่ามันก็จะนุ่ม
ขออนุญาต อ๋อมันก็จะนุ่มกว่าส่วนที่มัน
อ่านี่นี่ตรงนี้ก็ได้
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหม อ่าเห็นไหม
ค่ะ
แล้วก็สังเกตดูด้านในครับมันจะไม่มีเสี้ยน
อ๋อแต่ถ้าแต่ถ้าตรงที่แก่ๆตรงนี้
อืมแล้วก็เนี่ย ถ้าเริ่มแก่มันจะมีเป็นเสี้ยนเห็นไหมครับ
อื
เนี่ยมันมันจะเป็นเสี้ยนแบบเนี้ยอันนี้คือเริ่มแก่อันนี้ก็คือเหมือนกลางๆคือ
ม
อ่อนกับแก่รวมกัน อ่าแต่ว่า
<laughs> แต่แนะนำเลยถ้าหาอ่อนที่สุดได้ก็จะด
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นข่าอ่อนเราสามารถซอยแล้วก็เคี้ยวกินไปได้เลย
ี อื
อืมแต่ว่าคืออันเนี้ยก็ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะแข็งขึ้นมาหน่อยคนก็อาจจะไม่นิยมรับประทานแล้วก็
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เอ่อในเรื่องของกลิ่นเนี่ยข่าแก่มันจะแบบดีกว่ามันจะหอม อืมแต่ข่าแก่ไอ้ยข่าอ่อนเนี่ยมันก็จะกลิ่นน้อยกว่าแต่ได้เรื่องของอ่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียกันแล้วแต่แต่ว่า
แต่ว่าทานง่ายรสชาติได้
คือแนะนำก็คือใช้ได้ทั้งสองแบบแล้วแต่ความสะดวกของเราใช่
ผสมกันก็ได้ เยี่ยมเลยค่ะ
เพราะยังไงสุดท้ายเราไปต้มในน้ำมันก็จะมี สมุนไพรอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อือฮึ
มาต่อบิมเห็นมะนาวด้วยมะนาวนี้ใส่ด้วยเหรอคะ
มะนาวอันนี้เราใส่ปรุงรสนะครับปรุงรส
ต้มข่าไก่ต้มต้มข่าไก่เนี่ยจะไม่เลี่ยนเพราะว่าจะเคยมีมันจะมีรสเปรี้ยว
มีความเปรี้ยวใช่
ก็คือใส่มะนาวลงไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าบางคนอาจจะใส่น้ำมะขามเปียกแต่วันนี้เราไม่ต้องการให้ตัวน้ำซอสของเราหรือว่าน้ำต้มข่าของเราอ่ะมันมีความ
อ๋อ
คล้ำเราต้องการให้มันขาวเราก็เลยใส่ตัวมะนาวแทน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ ให้มันมีความสดชื่นมากขึ้นด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างอื่นล่ะคะนี่มีพริกมีอะไรเต็มเลยค่ะ
อ่า มีพริกนะครับพริกอันนี้ก็เป็นพริกจินดาเราก็จะ ใส่ลงไปในน้ำต้มข่าของเราเพื่อให้มันมีความเผ็ด
อ๋อ
อือฮึ
พริกก็คือใส่พริกสดแบบไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรเลยเหรอคะหรือว่า
ใช่ครับคือในที่เนี้ยผมผมจะแค่บุบใส่ลงไปแต่ว่าถ้าทำวิธีการอื่นเราอาจจะตำแล้วก็ใส่ลงไปในแกงเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่
มีพริกทอดด้วยเอ้ยพริกแห้งค่ะ
พริกแห้งครับพริกแห้งเดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปทอดเพื่อตกแต่งนิดหน่อย
ค่ะ
คือบางคนเวลาเรากินอ่าเหมือนต้มข่ามันอาจจะรู้สึกอ่ะมันจะมีความเลี่ยนนิดหน่อยนู่นนี่นั่นเราจะตัดด้วยความเผ็ดจี๊ดจ๊าดก็คือกัดเคี้ยวพริกไปเลย
อืม เยี่ยมค่ะ
ตามสไตล์คนเราตามตามตามสไตล์ของ
โอ้โห
บ้านเรา
โหดมากกินต้มข่าไก่แล้วกัดพริกเข้าไปด้วยมาแน่นอนจะต้องมีไก่ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับไก่เนี่ยวันนี้ผมจะเลือกไปใช้เป็นตัวสะโพก
อือฮึ
เพื่อเวลาทอดมาเนี่ยมันจะไม่แห้งแล้วก็มีความนุ่ม
ทำทำไมจะต้องเป็นอ๋อทำไมเราจะต้องคือไก่แต่ละส่วนมันมีรสชาติไม่มันมันมีสัมผัสไม่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือนครับอกไก่เนี่ยไขมันน้อยกว่าสะโพก เวลาเพราะฉะนั้นเวลาเราไปนึ่งต้มทอดเนี่ยมันจะแห้งกว่า
ค่ะ
ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ชอบนะครับถ้าเป็นสะโพกไก่เนี่ยอย่างน้องบีมอย่างผมหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะชอบเพราะว่ามันกินง่ายอร่อยนุ่ม
อ่า ทีนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องอ๋อเนื้อไก่ขึ้นมาแล้วอยากจะให้เชฟแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าส่วนไหนเหมาะกับการทำอาหารอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือหลักๆนะครับก่อนที่เราจะทำเมนูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งสำคัญที่เวลาผมเลือกไก่นะครับผมก็จะดูว่าเมนูนั้นน่ะสมมุติว่าถ้าเป็นผัดที่มันมันๆผมจะเลือกอกไก่ เพราะว่ามันจะได้ไม่มันมากเกินไปแล้วก็ไม่เลี่ยนแต่ถ้าเป็นเมนูไหนที่แบบว่าทำออกมาแล้วมันจะแห้งอย่างเช่นทอด
อืมค่ะ ค่ะ
ผมจะเลือกเป็นสะโพกไก่เพราะว่าทอดออกมามันจะนุ่ม
มันจะได้มีมันแทรกนุ่มอื
ใช่ ก็คือ
ม
แล้วแต่เรา
ค่ะ
ครับแต่ถ้าใครชอบสุขภาพเลยไม่สนใจคำว่าแห้งหรืออะไรก็อกไก่
อกไก่
อ่า
เยี่ยมเลยค่ะ
แต่ถ้าใครเน้นอร่อยหน่อยก็สะโพกหรือน่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เลยค่ะด้วยความที่เป็นคนรักสุขภาพอย่างบีม
ครับ
หลังจากนี้เวลาไปสั่งไก่ก็จะสะโพกนั่นเอง <laughs>
<laughs> ตามนั้นครับ
มา มาต่อเลยค่ะ มีไก่แล้วก็อะไรต่อเอ่ย
อ่า แล้วก็เป็นกะทินะครับนะกะทิก็จะใช้เป็นแบบคั้นสดก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นพาสเจอไรส์ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมทางบ้านสะดวกนะครับ
อือฮึ ค่ะ อ่า
อ่าแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นของตกแต่งนิดหน่อยวันนี้ก็จะมีผักชีหรือว่าจะใช้เป็นผักชีใบเลื่อยแทนก็ได้แล้วแต่
ค่ะ ผักชีบิมได้ความรู้เพิ่มมาจากที่เชฟไปเคยแอบกระซิบไว้ ผักชีตัวนี้เขามีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านสารอนุมูลอิสระด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เห็นว่ามีผักชีโรยมาอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเขี่ยน้องทิ้งนะพยายามทานน้องเข้าไปค่ะ
<laughs> ใช่
น้องเขามีคุณประโยชน์เยอะ
จริงๆมีประโยชน์เยอะมากกว่านี้อีกครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็หลักๆก็คือจะประมาณนี้ใช่
เน้นๆหลักๆอืม มาต่อเลยค่ะ
อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันพริกเผานะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ น้ำมันพืชสำหรับทอดไก่
ค่ะ
ครับปรุงรสด้วยน้ำปลา
อืม
น้ำตาลนะครับวันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลไม่ฟอกขาวหรือว่าใช้น้ำตาลทรายก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรืออีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับอืม แล้วก็พริกอันนี้ก็คือพริกพริกทอดที่เราเอาไปทอดเรียบร้อยแล้ว
นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะมารังสรรค์เมนูสปาเกตตี้อัญชันต้มข่าไก่ทอดตะไคร้กันค่ะ
อ่า อ่า
เริ่มเลยได้ไหมคะเชฟไป
ได้ครับก็เริ่มจากอันดับแรกนะครับผมจะหมัก ไก่นะครับก็คือสะโพกสะโพกไก่เนี่ยเรามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
ค่ะ
หรือว่าเล็กกว่านั้นก็ได้หรือว่าขนาดเนี่ยตามความต้องการของเพื่อเอ่อคุณผู้ชมหรือว่าน้องบีมนะครับจากนั้นเนี่ยก็เอาหมักกับเกลือแล้วก็กะทิ
หมักเกลือ อ๋อ ต้องใช้กะทิหมักไก่ด้วยเหรอคะ
ใช่หนึ่งก็คือในเรื่องของความนุ่มแล้วก็กลิ่นหอมมันจะได้เข้ากับตัวต้มข่าของเรา
อ๋อ
เพราะปกติแล้วเนี่ยเราทำต้มข่าใช่ไหมครับเราจะใส่ไก่ลงไปต้มเลย
ใช
ไก่มัน่ก็จะดูดน้ำกะทิเข้าไปทำให้กินแล้วมันอร่อยแต่เนี้ยเราเอามาทอดเราก็เลยต้องเพิ่มความเป็นต้มข่าเข้าไปก็คือการหมักด้วยกะทิกับเกลือทำให้มันมีรสชาติ
อ๋อ โอเคค่ะ
อ่าแล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำในส่วนของขั้นตอนถัดมา
เดี๋ยวนะคะ ไก่นี่หมักทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีคะ
อ่าอันนี้หมักแค่สิบห้านาทีก็ได้หรือจะหมักข้ามวันก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบถ้าหมักข้ามวันไก่มันก็จะเข้าเนื้อมากแล้วก็นุ่มมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันกลิ่นกะทิมันก็จะเข้าไปมาก
อืมโอเค
อืม ครับแล้วก็ในส่วนในขั้นตอนถัดมานะครับผมก็จะ มาทำในส่วนของเส้น เส้นเนี่ยคือซื้อยี่ห้อตามที่ชอบได้เลยจะเป็นเส้นสปาเกตตี้เฟตตูชินี่หรือว่าจะเป็นมักกะโรนี
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับแล้วแต่ความชอบนะครับ เราก็นำมาต้มนะครับ ต้มตามเวลาที่เขาต้องการอย่างเช่นสปาเกตตี้ก็ประมาณเจ็ดถึงแปดนาที นะครับต้มกับน้ำอัญชัน
แต่ แต่บางที เจ็ดถึงแปด นาทีเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ตามที่เราต้องการมีเทคนิคอื่นๆอีกไหมคะที่เราจะรู้ได้ว่าสปาเกตตี้เนี่ยมันสุกแล้ว
เอ่อจริงๆก็คือชิมจริงๆเส้นสปาเกตตี้อ่ะเอ่อคนส่วนมากหรือว่าฝรั่งเขาจะกินแบบ al dente
ออเดนเต้คือ
ก็คือก็คือหักเข้ามาตรงกลางแล้วมันจะมีความกรึบๆเป็นเป็นแกนอยู่นิดนึงยังไม่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ ค่ะ
ฝรั่งเขาจะรับประทานแบบนั้นแต่ว่าคนไทยบ้านเราอ่ะชอบกินแบบว่านิ่ม
นุ่ม
เราก็อาจจะต้มสักเก้านาทีก็ได้
ๆค่ะ
นะครับนะเพราะว่าเพราะว่าเส้นอ่ะมันก็จะแบบว่านุ่มพอดีตามที่แบบคนไทยชอบนะครับ เนาะอันนี้ผมก็อาจจะต้มแบบกลางๆ
อ่า ค่ะ
แต่ทีเนี้ยก็คือเหมือนอย่างที่บอกคือเราต้องต้มตามที่เราชอบหลักๆก็คือหยิบขึ้นมาชิมครับทุกอย่างชิมดีที่สุด
ค่ะ อืม เยี่ยมค่ะ ทีนี้ก็อย่างที่เห็นก็คือต้มไปพร้อมกับอัญชันเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่าแต่ว่าอัญชันเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งอัญชันสดแล้วก็อัญชันแห้ง
อ่า
ถ้าอยากได้สีที่มันเข้มนะครับใช้อัญชันแห้งผสมกับอัญชันสดอ่าคือแบบว่าทำให้น้ำมันเข้มข้นเลยครับเนี่ยมันจะได้สีที่สวย
ต้องผสมกัน อืม
ใช่นะครับหรือว่าถ้าใครอยากได้ให้มันออกม่วงบีบมะนาวลงไปนิดนึงสีมันก็จะเปลี่ยนทำให้แบบว่าสีสันมันน่ากินมากกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือผมอยากนำเสนอในรูปแบบของสีของดอกอัญชันจริงๆนะครับก็จะประมาณนี้ก็คือง่ายๆเลยครับต้มตามเวลาน้ำอัญชันเราก็ไม่ต้องปรุงอะไรอาจจะใส่แค่เกลือกับน้ำมันลงไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นเองครับอ่า
อ่า
หลังจากที่เราได้เส้นต้มตามเวลาที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราตักขึ้นมาจากความร้อนนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็นำมาคลุกกับน้ำมัน
เพราะอะไรคะ
เส้นจะได้ไม่ติดกันครับ
อืม
อืมเพราะไม่งั้นเส้นมันอาจจะติดกันได้
บีมเห็นบางที่เขาต้มเส้นสปาเกตตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเอามาล้างผ่านน้ำเย็นนะคะ
อ่าแบบนั้นก็ก็ได้ครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยอาจจะไม่ล้างเพราะว่าคือเหมือนแบบบางทีถ้าถ้าล้างเนี่ยเราต้องล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราน้ำล้างน้ำประปาบางทีมือเราอาจจะไปโดนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีเชื้อโรคเข้าไปได้แต่ว่าก็ล้างได้การล้างเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของการหยุดหยุดตัวเส้นไม่ให้สุกมากกว่านี้
อืม
อ่าครับประมาณนั้นแต่ว่าแต่ว่าหลังจากที่ล้างน้ำเนี่ยต้องสะเด็ดให้แห้งนะครับไม่งั้นเส้นมันจะอืดขึ้นไปอีก
มาต่อเลย อ่าใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นการใช้น้ำมันช่วยเนี่ยก็จะถือว่าเป็นทางออกที่ค่อนข้างจะโอเคเลย
อ่า ใช่ใช่ครับ อ่าแต่ก็แล้วแต่ความสะดวกของคุณผู้ชมทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อือฮึ
มาต่อเลยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นการทำต้มข่าไก่
อ่าต้มข่าไก่เนี่ยเราก็จะใส่เครื่องสมุนไพรทุกอย่างนะครับลงไปอ่าต้มกับน้ำนิดหน่อยแล้วก็ใส่กะทิลงไป
อ๋อ ต้องใส่เครื่องเครื่องสมุนไพรทุกอย่างเนี่ยต้มกับน้ำก่อน
ใช่ก็คือจะมีพวกตะไคร้มีหอมแดงมีใบมะกรูดมีข่าเน้นไปทางข่าที่ว่าค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อ่าจากนั้นก็บุบพริกใส่ลงไปเพื่อเพิ่มให้มีรสชาติเผ็ดจากนั้นเราก็เคี่ยวครับเคี่ยวให้มันมีความข้นๆนะครับให้มันให้มันได้ข้นประมาณแบบว่าเหมือนซอสนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
อืมเป็นซอส
ปึ๊บ
อ่าแล้วก็เราก็จะมาปรุงรสนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วก็มะนาว
มะนาว
อ่าให้ได้รสชาติออกเปรี้ยวแล้วก็มีความเค็มแล้วก็มีความหวานหรือว่ารสชาติตามที่เราต้องการนะครับอ่า
เยี่ยมเลยค่ะ
ก็คือเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้ว
แล้ว แล้วแล้วเราไม่ต้องใส่ไก่เหรอคะ
ไก่เดี๋ยวเราจะมาทอดหลังจากนี้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าไก่เนี่ยเราจะใส่ข้างบนใช่ไหมครับเราก็จะทอดร้อน
ค่ะ อืม เราไม่ได้เอาไก่ไปต้ม เรา advance กว่านั้น
ๆอ่า ใช่ครับไก่เนี่ยหลังจากที่เราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วซอสเราสามารถอุ่นให้มันร้อนได้
ค่ะ
อ่าเส้นสปาเกตตี้เราก็ไม่ต้องร้อนก็ได้อ่าเราก็มาถึงขั้นตอนในการทอดไก่การทอดไก่ทีเนี้ยหมักเรียบร้อยแล้วเราก็นำตะไคร้นะครับมาผ่า
ได้เลยค่ะ ตะไคร้มาผ่าครึ่ง
อ่าแล้วก็นำไก่เข้าไปยัด
อ๋อยัดเข้าไป
เหมือนหรือเสียบไม้ก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกนะครับ
อืม
จากนั้นเราก็นำไปทอดเลยทอดให้แค่มันสุก
ทอดทอดพร้อมกันเลยทั้งไก่ทั้งตะไคร้
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันจะลงไปในน้ำมัน
อ
แล้วก็มันก็จะไปผสมผสานอยู่ในตัวไก่นะครับได้กลิ่นหอมได้สีสันที่สวยงาม
ื ม โอ้โห โอ้โห แต่ละขั้นตอนคือมีความหมายหมดเลยอะ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ละขั้นตอนมันแบบมีสอดแทรกทุกอย่างเข้าไปอยู่แล้ว
ค่ะ
อืมหลังจากที่เราทอดจนไก่เนี่ยสีเหลืองทองสวยแล้วอันนี้เราก็ขึ้นมาพักได้แหละ
ทอด
ก็คือทุกอย่างองค์ประกอบของเราก็คือจบแล้วมี น้ำต้มข่า
ค่ะ
อ่ามีไก่ทอดแล้ว
แล้วก็มีเส้นสปาเกตตี้
ใช่หลักๆก็คือแค่นี้เลยครับก็คือเสร็จแล้ว
แล้วหลัง นี่เราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมี
อ่า
น้ำต้มข่า
นี่อันนี้มันก็จะแบบว่า
เหนียวเหนียวหน่อยข้นๆห้น่อย
ข นๆหน่อย นะครับ
มีเส้นสปาเกตตี้สีม่วงอ่ะให้ดูน้ำต้มข่าก่อน
อ่า
นี่เป็นแบบนี้ค่ะ น้องจะม่วงๆอ๋อไม่ใช่
อ่า
น้องก็จะ
ข้นๆ
ข้น
คืออันเนี้ยเนี่ยถ้าใครเคี่ยวแล้วมันไม่ข้นมากอ่ะเราสามารถเติมแป้งไปได้นิดหน่อยให้มันข้น
ๆอ๋อแป้งคือแป้งอะไรคะ
แป้งแป้งมันก็ได้ครับแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าถ้ากะทิมันข้นอยู่แล้วอะเราเคี่ยวออกมาคือมันแทบจะไม่ต้องใส่แป้งเลยครับมันจะข้นด้วยตัวของมันเองนะครับ
ค่ะ แล้วนี่ก็คือเส้นสปาเกตตี
ใช่อันนี้คือเส้นสปาเกตตี้อัญชัน้ของเรานะครับ
้ แบบนี บีมเห็นแบบเห็นอันชันก็คือเราไว้อย่างนี้เลยค่ะ
จริงๆจริงๆเรากินได้นะครับอัญชันเรากินได้เพราะว่าอัญชันมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนกันเราก็คือกินไปพร้อมด้วยกันได้เลยแต่ว่าถ้าเราอยากจัดจานสวยๆเราก็เอาออกซะหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรากินบ้านๆจริงๆก็กินได้ครับกินไปเลยดีกว่า
อืม ค่ะ อ่า เยี่ยมเลยค่ะ
ได้ประโยชน์ด้วย
แล้วอันนี้ก็คือไก่ที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ต่อไปเป็นกระบวนการจัดจานงานประดิษฐ์การสร้างสรรค์เป็นอะไรที่บีม
อ่า
ก็ไม่ถนัดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะลองค่ะ
<laughs> แต่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ครับว่าเดี๋ยวจะให้
อ๋อ
น้องบีมจัดจาน
วันนี้เชฟจะมา
ให้เพราะว่า จะแสดงให้เห็นว่าใครก็สามารถทำได้
เชฟต้องลดลบคำสบประมาทให้บีมนะคะ
ใช่ขอเรามาในคอนเซปต์ของความง่าย
นี
ทำกิน่ เองได้ที่บ้าน
แต่เชฟไม่รู้ซะแล้วว่าบีมสามารถทำสิ่งที่ง่ายที่สุดในโลกให้ยากที่สุดในโลกได้เหมือนกันค่ะ
<laughs> ก็เอาเอาเป็นว่าถ้าถ้าบีมทำได้
ทุกคนบนโลกนี้ทำได้
ตามนั้นครับ
<laughs> นี่มันเป็นข้อดีหรือเปล่าเนี่ย
อือฮึ
อ่าเดี๋ยวบีมขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าองค์ประกอบก็จะประมาณนี้นะครับง่ายๆอย่าลืมนะครับเรื่องรสชาติเนี่ยเราสามารถปรับแล้วก็ปรุงได้ตามรสชาติที่เราชอบนะครับใครชอบเผ็ดใส่พริกเพิ่ม
ค่ะ
ชอบหวานชอบเค็ม เติมได้นะครับ
อืม ทีนี้
มะนาว เติมได้
อ๋อมะนาวมะนาวมันจะทำให้เราไม่เลี่ยน
อ่าอ่าอันนี้คือคือเมื่อกี้ลืมบอกมะนาวเนี่ยเราจะใส่ในตอนสุดท้ายของหลังจากที่เราปิดไฟแล้วนะครับเป็นเทคนิค
อ๋อทำไมคะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ขมครับแล้วรสชาติมันก็จะไม่เปลี่ยน อ่า
อ๋อ เหมือนแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ที่แบบเราต้องปิดไฟก่อนแล้วก็ค่อยใส่มะนาวเหมือนต้มยำ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับ
เอ๊ะมีความรู้เหมือนกันนะคะเนี่ย
<laughs> ได้ครับถือว่าผ่านอันนี้ก็น้ำต้มข่า
<laughs> เราต้องใส่
ใส่คนๆก่อนครับ อ่า
อ๋อ เราต้องเทน้ำลงไปก่อนเหรอคะ
ใช่ครับค่อยๆใส่ลงไปนิดหน่อย อ่าใส่ไปอีกครับ
แป๊บหนึ่งนะคะอยากให้คุณผู้ชมเห็น
อ่าใส่ไปอีกครับอีกนิดนึง อ่า
อันนี้ได้หรือยังคะหรือว่าต้องอีกช้อนหนึ่ง
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง อ่า
เป็นคนโลภค่ะถ้าเกิดเชฟไม่บอกให้หยุดก็จะไม่หยุดอ๋อโอเค
เราจะ พอแล้วครับพอแล้ว อันนี้อาจจะลมประมาณแบบว่าเป็นซุปอะไรเงี้ยครับเนาะ
อืม
อ่ะแล้วก็ นี่ อ่าจากนั้นเราก็จะเส้นใส่ลงไป
เส้นนี้ยากแล้วค่ะมีเทคนิคไหมคะ
อ่าคือเวลาใส่เส้นถ้าเรามีที่คีบนะครับก็จิ้มลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยจิ้ม
ค่ะ
แล้วก็ม้วน
ม้วน
เนี่ยม้วนม้วนให้มันแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราเราลงอ่ะ เดี๋ยวนะจะลงยังไงดีอยากให้น้องบีมลง
ได้ค่ะ
ลงลงแล้วก็ บิดบิดนิดนึงมันก็จะเป็นทรงกลมๆวางแต่ว่าต้องวางตรงกลางนะครับ
<laughs> ทุกคน
<laughs>
เราจะมาถึง
อ่ะเก็บเก็บไปอีกนิดนึงให้มันจะได้ง่าย
ได้ค่ะ ถึงช็อตหยุดหายใจไปพร้อมกัน ปึ๊บ
อ่า
อันนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับแล้วก็ค่อยๆปลายลงไปตรงกลางก่อน อ่าลงไปครับลงไปลงไป
ดู ดูดู
อ่าแล้วก็ลงไปเลย
ดู
อ่า ก็จะใช้มือช่วยนิดนึง
ได้ค่ะขออนุญาตนะคะใส่ถุงมือเรียบร้อย
อ่ากดลงไปนะครับจัดทรงให้มันอยู่
อยู่สิ อยู่
อ่าอ่าได้อยู่อ่าสวยงาม
จะอื มกี่คะแนนคะการจัดวางในครั้งนี้
ให้แปดเลยครับ <laughs> เต็มสิบครับเอ๊ะหรือจะเต็มร้อยดี
โอ้เต็มเท่าไหร่คะ โอ้โห เต็มสิบก็พอแล้วค่ะ
<laughs> อ่า โอเค
นี่สปาเกตตี้วางเรียบร้อย
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะ หยดด้วยน้ำมันพริกเผา
โอ้ ศิลปะมาอีกแล้วเหรอคะ
อ่าช้อนอันนี้ครับ เนี่ยหยดหยดลงไปในในน้ำ
ตัวนี้คือ
เพื่อเพื่อมันจะได้แบบว่ามีสีสันดูแบบเหมือนเวลาเรากิน ต้มข่ามันจะมีน้ำพริกเผาน้ำมันลอยหน้าอะไรเนี่ย
ขออนุญาตใกล้ๆเลยนะคะ
เอาช้อนตักขึ้นมาแล้วก็หยด
อ๋อ
อ่าแล้วก็หยดลงไป หยดลงไปเลยครับใกล้ๆหน่อยก็ได้ อ่าน่ะเห็นไหม
ปึ๊บโอ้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  ปึ๊บ
อ่าหยดตรงอื่นด้วยก็ได้ครับให้มันห่างๆให้มันเป็นศิลปะครับ
เออ ห่างๆเหรอคะตรงนี้
ไม่ใช่ครับไกลไป <laughs> อ่า
อ๋อ ต้องในจานต้องในจาน
หยดให้มันแบบว่าเป็นความชอบของเรานะครับ มันก็คือเป็นศิลปะ
นี่
อ่าเห็นไหมพอซอสมันข้นอ่ะมันจะแบบว่าหยดแล้วแบบ มันจะไม่ไหลไปไหนอย่างเงี้ยมันทำให้อาหารของเรามีความสวยน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
อ่าอีกสักตรงนี้สักหยดหนึ่ง
อาหาร จะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ต้องน่าทานด้วย
ใช่ครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะ จากนั้นเราก็จะวางไก่ลงไปก่อน
วางไก่
อ่าในไก่อันนี้ก็ หยิบ หยิบปลายครับ อ่ารวมๆมันนิดนึงอันนี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
อ่าแบบแบบนั้น
ปึ๊บ
อ่าแล้วก็วางไปตรง พาดพาดหรือว่าวางตรงกลางก็ได้ อ่า
จะล้มไหมนะ
วางไปเลยครับวางไปเลย
ไม่นะนี่
อ่า <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะแต่งด้วยผักชี
ผักชีโรยหน้าลงไปเลย
อ่าเราค่อยๆวางครับทีละใบทีละใบหยิบทีละใบ
อ๋ออ๋ออ๋อที่ที่ระบาย
<laughs> อันนี้มันจะงานแบบว่าปานีตนิดนึงอ่าวางแบบว่าแทรกตรงเส้นสปาเกตตี้ อะไรเงี้ยครับ
ปึ๊บ น้องไม่ยอม
ไม่เป็นไรครับ
ปึ๊บอ่าโอเค
อ่า
ทีละใบนะคะ
เอาเอาตามศิลป์เป็นศิลปะของเราเลยก็ได้ครับ
อ่ะ โอ้แย่เลยค่ะถ้าพูด <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่
อ่าขอฝั่งนี้อีกสักนิดนึง
ตรงนี้นะคะ อ่า
อ่า จริงๆถ้ามีถ้ามีใบมะกรูดทอดเราก็สามารถวางใบมะกรูดทอดได้ครับต่อไปก็เราจะเอาแค่พริกทอดครับเสียบลงไปสักสองเม็ดก็ได้นี่นี่ครับอันนี้อ่า
ทอด เฮ้ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องคอยประคองน้องฝั่งนี้ค่ะ
อ่า
นี่ อ่าฟึบยังไงดีคะเชฟ
ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
อ๋อน้องไหลค่ะแป๊บนึงนะคะ
อ่า
อ่ะเฮีย
อ่าได้ได้ครับ
ได้ไหมคะ
ได้อ่ะ เราก็อาจจะวางดอกอัญชันไปสักนิดนึงให้มันขอบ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 จาน
วางอัญชัน วางแกล้งๆไว้ข้างจาน
ใช่
ให้ลูกค้าทักว่าวางมาทำไม
แต่จริงๆทานได้นะครับแต่ถ้าเราล้างสะอาดจริงๆมันก็กินสดได้เลย
อ๋อ
ใช่
เชฟไปคะถ้าเกิดบีมอยากเรียนรู้เทคนิคการทำอาหารไทยดีๆแบบนี้เนี่ยบีมสามารถติดต่ออ๋อแล้วก็ติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับฝากติดตามนะครับ เอ่อ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับรวมถึง TikTok นะครับ ครัวบ้านสวนทวีนะครับในนั้นเนี่ยจะมีคลิปสอนทำอาหารมากมายนะครับทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารต่างชาติแต่หลักๆเนี่ยจะเป็นอาหารไทยนะครับมีเมนูมากกว่า ห้าร้อยถึงหกร้อย เมนูให้ได้เลือกชมเลยนะครับก็
โอ้โห
ฝากด้วยครับ
Request ได้ด้วยใช่ไหมคะว่าอยากจะให้เชฟสอนเมนูอะไร
ใช่ก็คือสามารถ inbox เข้ามาหาผมเองได้เลยเพราะว่าผมจะตอบ inbox เองกับทุกคนครับ
เยี่ยมเลยค่ะสุดท้ายแล้วค่ะเชฟมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราหน่อยไหมคะ
ได้ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่ให้โอกาสได้ผมมาสอนคุณผู้ชมแล้วก็น้องบีมนะครับได้ทำอาหารไทย ที่เป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ขอบคุณเชฟไปมากๆเลยนะคะเชฟไปหรือว่าไปคุงจากครัวบ้านสวนทวีนั่นเองค่ะใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ทั้งช่องทาง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นั่นเองค่ะ Request เมนูอาหารได้ด้วยโอ้โหใจดีแบบนี้มีแค่เชฟไปเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะได้ไอเดียดีๆรวมไปถึงแนวคิดในการสร้างสรรค์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมให้มีการต่อยอดพัฒนานะคะต่อไปให้คนทั่วไปเนี่ยมีความสนใจจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้หรือว่าเข้ามาใช้เข้ามาทานก็สามารถติดตามได้ในรายการของเราค่ะนั่นก็คือรายการศิลป์สร้างทางอาชีพที่จะพบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา
ครับ
สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วบีมและเชฟไปต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ